ไม้ผักปลา มีมาต้องกิน เห็นไหม มาต้องกินนะ จะได้แข็งแรง จะได้ตัวใหญ่ เห็นไหม อันนี้กล้วย อันนี้แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล อันนี้ไม่รู้อะไร กีวีมั้ง อันนี้
แอปเปิลมีแอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวอืม
อะไรแอปเปิ้ล อันนี้องุ่น
แน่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 
เล่นดีๆลูกเบาๆ กระดาษมันบอบบาง อันไหนแก้วอันไหนแก้ว
อ่ะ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  Ozone กินดีๆกินดีๆ เนี่ยเนี่ย
อ่านนิทานไอ้นิทานอ่ะอ่านนิทานให้ฟัง
ดูจิตลิดกินอะไรอ่ะดูจิตลิดกินอะไรเร็วๆจิตลิดกินปลาเห็นไหมเนี่ย
นี่ดูนิทานนี่ดูนิทาน
<laughs>
ไม่สนเลยเฮ้ย เอาป้าป้าอ่านคนเดียวก็ได้ กินข้าวกินนม ลดขนมหวาน แล้วอีกไม่นาน จะผ่านด้วยดี จิตลิศจะโตสูงโกเต็มที
อีบ้าเหมือ่นสวดมนต์เลยวะ
หากกินของดี มีประโยชน์เอ่ย
<laughs> ตลก